สวัสดีครับ สวัสดีเหมือนเดิมเช่นเคยครับ วันนี้ปราสาททองนิว ธรรมะ สาระบันเทิง อนุรักษ์ศิลปะประเพณีครับ กรุณาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และเลือกกดติดตาม หรือว่ากด Subscribe ให้กับผู้ทำด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำ ขอบคุณครับ
เจริญพรญาติโยมทุกท่านทุกคน ที่ติดตามรับฟัง ในทางพระพุทธศาสนาไม่มีคำว่าบังเอิญ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้พบ ได้ประสบ ล้วนมีเหตุมีปัจจัย นั่นก็คือ กรรมตามมาส่งผล จะกรรมชาติไหน กรรมชาตินี้ชาติที่แล้ว เราก็ไม่อาจทราบได้ ดังนั้นความเป็นไปทั้งหลายที่เราต้องประสบพบเจอในแต่ละวัน ในแต่ละเดือนในแต่ละปีที่ผ่านไปทุกอย่างก็เป็นไปตาม กฎแห่งกรรม ไม่ว่าจะเป็นการพบปะ เจอเจอผู้คน เจอคนดีบ้างคนไม่ดีบ้าง มีเรื่องเดือดร้อนวุ่นวายใจมีเรื่องดีใจมีเรื่องเสียใจ ทุกอย่างก็กรรมเป็นผู้จัดสรร เราก็เปรียบเสมือนตัวละครตัวหนึ่ง ที่เล่นไปตามบทเพลงแห่งกรรม ดังนั้นก็จงเข้าใจว่าช่วงเวลาที่ชีวิตเรามีแต่ความสุขกายสบายใจก็แสดงว่าบุญกำลังส่งผล ในยามที่ชีวิตของเรามีแต่ความเดือดร้อนวุ่นวายทั้งกายและใจ ก็แสดงว่าบาปอกุศลที่เราเคยทำไว้มาส่งผล ระลึกได้บ้างระลึกไม่ได้บ้าง อาจจะเป็นกรรมชาตินี้หรือว่าชาติที่แล้ว มาส่งผลก็ไม่อาจทราบได้ ยอมรับความจริง แล้วก็ อโหสิกรรม อย่าต่อให้มันยาว อย่าพยาบาทอย่าอาฆาตคนที่มาเบียดเบียนทำร้ายทำลายเรา แผ่เมตตา เมตตา แล้วก็ปล่อยวาง ถ้าปล่อยไม่เป็นมัวแต่โกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทกัน กรรมมันก็จะยืดยาวเบียดเบียนทำร้ายทำลายกันไม่จบไม่สิ้น ฉะนั้นอะไรที่มันผ่านไปแล้ว ก็ให้มันผ่านไป อย่าเก็บมาคิด อย่าเก็บมาแค้น ให้อภัยได้ก็ให้อภัย ใจเขาใจเรา ทุกคนเคยผิดพลาด ด้วยกันทั้งนั้น ไม่มีใครไม่เคยโง่ ฉะนั้นอะไรอะไรก็ตามญาติโยมทั้งหลาย ถ้าทำเกินความพอดี มันก็จะเกิดความทุกข์ความเดือดร้อนความวุ่นวาย ทั้งกายและใจ เช่นรักมากเกินไปก็ไม่ดี คาดหวังเกินไปก็ไม่ดี โกรธเกินไปก็ไม่ดี เกลียดเกินไปก็ไม่ดี โง่เกินไปก็ไม่ดี ฉลาดเกินไปก็ไม่ดี ทุกอย่าง ถ้าไม่พอดี มันก็ไม่ดี ถ้าทำอะไรแบบพอดี จิตใจเราก็จะเกิดความสุขกายสบายใจ มันศึกษาแล้วก็อบรมบ่มนิสัยตัวเอง ปรับเปลี่ยนนิสัย ไม่ใช่ทำอะไรแบบเดิมๆเคยทำยังไงก็ทำอย่างนั้น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไม่มีการแก้ไข ปล่อยวันเวลาให้ผ่านพ้นไป โดยสูญเปล่า เช้ามาก็วุ่นวาย กลางวันก็วุ่นวาย เย็นมาก็วุ่นวายสงบไม่เป็น ตามธรรมดาชีวิตของคนเราปุถุชนคนธรรมดา ปุถุปุถุชนแปลว่าหนาหนาด้วยกิเลส และก็ตัณหา มีโลภมีโกรธมีหลง มันศึกษา มันละ ลด แล้วก็วางให้เป็น วันนี้ได้แค่นี้ พรุ่งนี้ก็ทำให้ดีกว่าเดิม มีสัจจะ เอาชนะ ความชั่วทั้งหลายที่มา บงการให้ชีวิตเราเช่นอยากด่าใครก็ มีสติยับยั้งชั่งใจ อย่าให้มันออกมา คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดไม่จบไม่สิ้น วกไปวนมาอยู่กับเรื่องเก่าๆเดี๋ยวรักคนนู้นโกรธคนนี้เกลียดคนนี้ โกรธคนนู้น ทุกย่างก้าวของชีวิต มีสติสัมปชัญญะ คิดพูดทำ ด้วยความมีสติ อะไรๆมันก็ จะดีตามมา แต่ถ้าเจอกิเลสตัณหามา ชักพาอยากโกรธก็โกรธให้ถึงที่สุด อยากด่าใครก็ด่า อยากคิดมากก็คิด ฟุ้งซ่านรำคาญใจหดหู่ท้อถอย การปลีกตัวออกมาอยู่คนเดียว เราจะได้เห็น ความสุขสงบ ของใจเรา แต่ถ้าบางคนอยู่คนเดียวก็ฟุ้งซ่าน อยู่กับคนอื่นก็ฟุ้งซ่านเพราะว่าความเคยชิน ปล่อยใจเผลอใจ คิดมากปรุงแต่งวุ่นวายไปหมด แม้กระทั่งเวลานอน ก็ยังเก็บมาฝัน ทั้งความสุขสงบทางใจ ต้องเริ่ม ต้องหัดต้องฝึก มันถึงจะเจอ ถ้ามัวแต่ปล่อยกายปล่อยใจ ผ่านไปเป็นห้าปีสิบปีก็หาไม่เจอ ก็ทำเป็นแต่สิ่งเดิมๆฟุ้งซ่านรำคาญใจโกรธเกลียดอาฆาตพยาบาทหลง ไม่มีอะไรชีวิตคนเรา ถามตัวเองว่าชีวิตนี้มันคืออะไร เรากำลังค้นหาอะไรอยู่ มีอะไรบ้างที่ติดตัวเราไปได้ คิดดู พิจารณาดูแล้วนอกจากบุญและก็บาปก็ไม่มีอะไรติดตามเราไปได้ บุตร ภรรยาสามีทรัพย์สินเงินทอง บ้านเรือนของเรา ก็ต้องทอดทิ้งเอาไว้ในโลกนี้ ไม่มีใครที่จะเอาไปด้วยได้ เราต่างมาดิ้นรนแสวงหาเพื่อความ อยู่รอดในแต่ละวัน ไม่มีเงินมันก็ทุกข์ มีเงิน มันก็ใช่ว่าจะมีความสุข นั้นก็รู้จักใช้รู้จักพอ พอเมื่อไหร่เราก็รวยเมื่อนั้น คนที่ไม่เคยพอ มันก็จนอยู่วันยังค่ำ นึกถึงเรื่องหนึ่งขอทาน เที่ยวขอทาน ได้กินบ้างไม่ได้กินบ้าง ก็อยู่ได้ วันนั้นเข้าไปขอทานที่บ้านเศรษฐี คนรับใช้บอกว่าให้รออยู่ที่หน้าบ้าน รอแล้วรอเล่า ก็เลยเข้าไปในบ้านเศรษฐี ก็กะจะขอแค่ยี่สิบบาท พอเข้าไป เศรษฐีกำลังสวดมนต์ภาวนาอยู่ ก็ยืนฟังอยู่ ตอนจบเศรษฐีอธิษฐาน ว่าสาธุ ขอให้ข้าพเจ้า ได้กำไร จากการทำธุรกิจ ในปีนี้ ร้อยล้าน พันล้านก็ว่ากันไป ขอทานคิดดูว่าโอ้ เราขาดแค่ยี่สิบ ส่วนเศรษฐี ยังขาดอีกตั้ง ร้อยล้านพันล้านไม่เอาดีกว่า ก็เลยหันหลังเดินกลับเศรษฐีหันมาเห็นพอดีอ้าว ไหนท่านจะขอเงินเรายี่สิบบาท บอกว่าผมไม่เอาแล้วครับ ท่านเศรษฐียังขาดอีกตั้ง เป็นร้อยล้านพันล้าน ผม ขาดแค่ยี่สิบบาทไม่เป็นไรครับ ฉะนั้นคนเราถ้ารู้จักพอมันก็รวย ถ้ารวยเป็นร้อยล้านก็ยังอยากได้เป็นพันล้านหมื่นล้าน มันก็ยังเป็นคนจนอยู่วันยังค่ำ สุดท้าย ธรรมะสั้นๆวันนี้ ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ติดตามรับฟัง จงมีความเบิกบานแจ่มใสจากการฟังธรรม อาจจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยสำหรับท่านทั้งหลายที่ได้รับฟัง บุญรักษาธรรมรักษาวาสนาดี ทุกท่านทุกคน เจริญธรรม